วันเสาร์โอ้โห คนวันเสาร์นี้ป่วยหรือเปล่าเนี่ย นะ อ่ะถ้าใครที่ตกงานมาก่อนหน้านี้นะคะถ้าใครที่หยุดงานตกงานตอนนี้เงินงานจะเข้ามือแล้วนะแต่ถ้าใครที่ยังทำงานดีๆอยู่วันนี้มีโอกาสลาป่วยอาจจะ อ่าไม่สบายลาป่วยแต่ใดๆเรื่องงานเนี่ยมีโอกาสได้งานใหม่ๆเข้ามานะคะหรือมีงานเพิ่มงานเสริมช่วงนี้จังหวะงานดีนะคะ ไปต่อที่ การเงินนะคะการเงินถ้าใครกระเป๋าคว่ำมาก่อนหน้านี้การเงินของคุณนะคะจะได้จากการเจรจานะนะคะวาจาของคุณจะทำให้คุณมีทรัพย์การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะหรือจะได้จากหลายอย่างหลายทางนะคะมีโอกาสเรื่องเงินนะคะหรือการอุปถัมภ์ค้ำชูนะไปต่อเรื่องความรัก ความรักถ้าใครขึ้นคานมานานคนวันเสาร์ จะมีคนมาเลือกแล้ว นะ นะไม่ว่าจะเป็นรักต่างแดนนะคะหรือรักออนไลน์มีโอกาสได้พบรักใหม่ๆนะคะอาจจะอายุแตกต่างจากเราหรือเป็นคนโปรไฟล์ดีเป็นคนเก่งคนมากความสามารถนะคะ เรื่องความรักถือว่าดีถ้าใครมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ จะจีบกันใหม่นะคะจีบกันใหม่เริ่มกันใหม่นะคะถ้าใครมีคู่แล้วทุกอย่างยังราบรื่นนะคะให้ระวังคำพูดและการจะทำให้อีกฝ่ายอึดอัดหรือเครียดนะคะเรื่องความรักเนี่ย ส่วนโชคลาภวันนี้หมอดาวมองว่านะคะเบอร์โทรศัพท์นะคือสื่อนำโชคของคุณสองตัวท้ายสามตัวท้ายหรือสัตว์เลี้ยงคือสื่อนำโชคเลขมงคลเลขหน้าไพ่สองหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดสีเสริมดวงสีขาวและสีแดงนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์เนี่ยนะคะ เซนแรงนะคะลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ คุณเห็นเครื่องหมาย Infinity ไหมหมายถึงว่าช่วงนี้คุณมีความคิดไอเดียอะไรใหม่ๆคิดงานได้เยอะนะคะหรือว่านะคะรู้เท่าทันคนหรือว่าแม้จะมีลางบอกเหตุใดๆคุณก็จะมี sixth sense ที่แรงลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรื่องสุขภาพเนี่ยก็เช่นกันระวังเรื่องความคิดด้วย คิดมากจะทำให้วิงเวียนศีรษะฟุ้งซ่านได้เพราะฉะนั้น อย่าคิดเยอะอย่าคิดลบนะคะเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มพลังบวกให้ตัวเอง คิดบวกเนี่ยถ้าคุณคิดบวกได้เนี่ยช่วงนี้ ปังเลยไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินนะคะทุกอย่างจะโฟลว์เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทำบุญเสริมดวงด้วยกันสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือนะคะทำบุญกับสัตว์ใหญ่ไทยชีวิตโคกระบือหรือทำบุญกับคนพิการนะคะอ่ะตำแหน่งศีรษะนะให้ระมัดระวังนะคะไมเกรนความเครียดความดันอย่าเครียดนะคะหัวเข่าลุกเงยอย่าลุกเร็วนะคะวิงเวียนนะแล้วก็อย่าคิดมากระวังจะฟุ้งซ่านแต่ช่วงนี้บอกได้เลยว่า sixth sense แรงนะคะ ใดๆนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีของคุณนะเรื่องงานก็ตามเรื่องเงินก็ตามสามารถแก้ไขได้เป็นนักแก้ไข เป็นนักแก้ไขปัญหาที่ดีเยี่ยมเลยช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ แล้วก็จะคิดงานได้มากมายนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครเป็นนักคิดนักเขียนเนี่ยปังนะอ่ะวาจาดีมีทรัพย์นะคะ ช่วงนี้วาจาดีมีทรัพย์นะคนวันเสาร์อ่ะขอให้โชคดีนะ ดูแลสุขภาพของท่านด้วยโดยเฉพาะไมเกรนความเครียดความดันนะคะ โชคลาภสองหนึ่งอ่ะหนึ่งสองแปดแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดนะคะทำบุญเสริมดวงนะคะ ทำบุญกับสัตว์ใหญ่ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำบุญกับคนพิการหรืออย่า อย่าคิดลบนะคะ ให้เพิ่มพลังบวกนะคะ โชคดีกับเช้าวันใหม่นะคะ